ที่อื่นมีแดงเดียวแต่ที่นี่มี
สองแดง
สองแดงแดงหนึ่งคืออะไรครับ
นี่ครับบัวแดง
<laughs> แดงสอง
ประดูแดง
<laughs>
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
พื้นที่นี้นะครับ เราสามารถสูดหายใจได้เต็มปอด
โอโซน1 ใน 7ของโลกอาณาเขตของอตคที่มวกเหล็กเราก็ยังอยู่ถืออยู่รัศมีใกล้ๆเขาบริเวณเขาใหญ่ซึ่งทำให้อากาศที่นี่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์
ครับ
ครับ
แถมยังมีต้นหมากรากไม้อย่างน้อยจามจุรีนี่เป็นเอกลักษณ์เลยแต่ณวันนี้ประดู่แดงนี่แม้ว่าจะยังไม่เต็มที่นะฮะแต่มันก็สวยงามมาก ที่มายังไงครับรองครับประดู่แดง
คือต้นประดู่แดงเนี่ยมาจากเมื่อสัก10 ปีที่แล้วหรือมั้งฮะเรามีการจัดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติแล้วก็ กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านทรงหยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปต้นประดู่แดง ทำให้ผู้บริหารสคและขณะนั้นเห็นว่าเป็นต้นไม้ที่ น่าจะสวยถ้าอตคเราปลูกเนื่องจากอตคเราคือนมไทยมาร์ทเนี่ยสัญลักษณ์คือนมวัวแดง ดังนั้นถ้าเราสามารถปลูกต้นประดู่แดงได้ มากๆเนี่ยเวลามัน ออกดอกพร้อมกันเลยเนี่ยมันน่าจะสวยเลยมีแนวคิดของผู้บริหารเมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วก็เลยปลูกโดยถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยเนี่ย
ครับครับ
เราจะปลูกประดู่แดงไว้ในเวลาประมาณช่วงเดือนมกราคมกุมภาประมาณต้นเดือนกุมภาเนี่ยมันก็จะออกดอกสีแดง นะครับเมื่อทั้งเส้นเนี่ยมันแดงทั่วเลยเนี่ยก็เลยเรียกถนนประดู่แดงครับ
ถ้าคนมาเที่ยวที่นี่จากนี้ไปเนี่ยได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกวันนี้เปิดหรือยัง
เปิดเราลอกโควิดแล้วลอก2เนี่ย เริ่มเบาแล้วตั้งแต่ต้นกุมภาเราเริ่มทยอยเปิดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้นประดู่แดงเราก็จะบานทั้งเส้นเนี่ยประมาณช่วงปลายกุมภาก็อยากจะฝากว่าใครแวะผ่านไป จากจังหวัดสระบุรีไปนครราชสีมาผ่านมวกเหล็กแวะเที่ยวได้ที่ฟาร์มโคนมไทยมาร์กแห่งนี้ครับ
เข้ามาเที่ยวเสียตังค์ไหม
เรามีการบริการท่องเที่ยวโดยขึ้นรถพ่วงนะครับ
ครับ
ซึ่งพานนำเที่ยวเราก็จะมีค่าใช้จ่ายในการพาเที่ยวซึ่งถูกมากนะครับหัวละ100 บาท120 บาทนะครับ120 บาทแล้วมีนมให้ดื่มฟรีด้วยคนละกล่องครับผม
<laughs> แต่ถ้าเอารถส่วนตัวมาขับไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วยนะครับอย่าให้วัวตกใจ
นะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็ที่นี่กลายเป็นพื้นที่นอกจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจผลิตนมมากที่สุดแล้วนะครับยังผลิตโอโซน ยังผลิต ธรรมชาติที่มากมีและเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของจังหวัดสระบุรีไว้ เป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องที่ผ่านมา ไม่มีใครละครับที่เจอบรรยากาศแบบนี้เจอสีแบบนี้แล้วจะไม่กดชัตเตอร์เอาไปเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ณวันนี้ผมว่าภาพหลายล้านภาพนะครับได้แพร่ออกไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เดียวนะครับของนมไทยเดนมาร์กของเราใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
<laughs>
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ